แล้วก็ใส่เฟืองเข้าไปนะครับให้ตรงกับร่องสลักนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับ JK.Maintenance by ช่างโจครับ วันนี้นะครับ ผมจะ ครับนำเพื่อนๆมา ดูวิธีการถอดนะครับถอดเฟือง ใหญ่นะครับเฟืองกะโหลกหรือเฟืองบายศรีนะครับของหินเจียรสี่นิ้วนะครับของยี่ห้อ maktec รุ่น mt เก้าหกศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับ จะหน้าตาจะอาจจะแตกต่างจากตัวอื่นสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า สกรูที่ยึด ฝาปิดกะโหลกนะครับโดยปกติ รุ่นอื่นๆทั่วๆไปนะครับจะอยู่ที่ด้านใต้นะครับด้านใต้ของลูกหมูนะครับก็คือ ใต้ฝาปิดกะโหลกนะครับส่วนรุ่นนี้จะมาอยู่ด้านบน หัวกะโหลกเลยนะครับน็อตสี่สี่ตัวนะครับสกรูสี่ตัวนี้นะครับ ก็ถอดตามปกติครับถอดสกรูสี่ตัวนี้ก่อนแล้วก็ นะครับจะถอดฝาปิดกะโหลกได้นะครับ เดี๋ยวเราลองถอดดูนะครับ ครับนี่ครับก็ หลุดออกมาแล้วนะครับ สังเกตให้ดีนะครับว่าสกรูสี่ตัวนะครับจะมีขนาดไม่เท่ากันนะครับ จะมีเท่ากันอยู่สองตัวนะครับก็คือ นี่ครับตัวสั้นกับตัวยาวนะครับ ก็คือชุดด้านหน้าของลูกหมูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสั้นนะครับส่วนชุดชุดด้านในนี่ครับจะใช้สกรูยาวนะครับก็มีคู่กันครับสองตัวนะครับ เดี๋ยวดูชุดเฟืองกะโหลกนะครับ สังเกตไหมครับว่าเวลาหมุนจะมีเสียงครับ นั่นแสดงว่า ลูกปืนนะครับที่อยู่ใต้เฟืองนี้ครับ จะเริ่มมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะ นำเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการถอด เฟืองแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนของชุดนี้นะครับว่ามีวิธีการยังไงนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างแตกต่างจากรุ่นอื่นๆหรือรุ่นที่ผ่านๆมาที่ผมเคยทำคลิปมา พอสมควรนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปถอดตัวนี้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยว ผมเอา ชุดล็อกใบออกก่อนดีกว่านะครับ จากนั้นผมจะใช้ ชุดดูดลูกปืนนะครับเอาลูกปืน นะครับตรง ลูกปืนเพลาจับนะครับ ออกก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกปืนตัวเล็กนะครับเบอร์หกเก้าหกนะครับ จะเป็นลูกปืนเบอร์หกเก้าหกนะครับ ตอนนี้สภาพปกตินะครับลูกปืนตัวนี้ ไม่ชำรุดนะครับ ใช้งานได้ดีอยู่ นะครับเสียงที่ดังนะครับ ดังมาจากลูกปืนด้านในนะครับที่เราจะต้อง ถอดออกมาเช็คเปลี่ยนกันนะครับเดี๋ยวผมถอดตัวนี้ก่อนครับอันดับแรก สังเกตให้ดีนะครับรุ่นนี้ จะมี นะครับน็อต ตัวเมียล็อก ที่แกนเพลาอยู่นะครับเพื่อล็อกตัวเฟืองใบสีตัวนี้นะครับ ที่เราผ่านๆมาเคยเห็นจะเป็น อาจจะเป็นอัดโดยไม่มีปิ้นล็อกหรือมีปิ้นล็อกนะครับใช้แหวนล็อกถอด ใช้แหวน คีมทางแหวนทางออกนะครับที่เคยๆนะครับแต่ตัวนี้จะเป็น น็อตนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ดูแล้วจะเป็นเกลียวขวาปกตินะครับเราจะต้อง ขันออกด้านซ้ายนะครับขันวนซ้ายเพื่อนำเอา สกรูตัวนี้ออกมาจากเพลานะครับ ครับเดี๋ยวเราไปลอง ขึ้นแท่นจับล็อกตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ ถอดตัวนี้ครับ นี่ครับผมจะใช้ปากกาจับนะครับ จับ เพลานะครับ จับบ่าเพลาตรงนี้นะครับที่เป็นรอย บ่าสองตัวนี้นะครับ ล็อกไว้ให้แกนเพลาอยู่นิ่งๆนะครับ บีบไว้พอแน่นนะครับ โอเคครับหลังจากนั้นผมจะใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะมีประแจแหวนหรือว่า ลูกบล็อกนะครับผมจะใช้ บล็อก ไฟฟ้ายิงออกนะครับ เกลียวซ้ายธรรมดานะครับหมุนซ้ายออก โอเคนะครับออกแล้วครับ นี่ครับ เป็น น็อตตัวเมียเบอร์สิบเจ็ดนะครับเอาออกมาแล้วนะครับ ก็จะเจอเฟืองนะครับ รุ่นนี้จะถอดเฟืองได้เลยนะครับไม่ต้องขึ้นแท่นอัดให้ยุ่งยากนะครับ นี่ครับ จะมีบ่านะครับมี เพลากระร่องริมอยู่นะครับ นี่ครับ นี่คือตัวเพลานะครับจะมี ลิ่มนะครับเป็นลักษณะของสลักนะครับ เป็นลักษณะของสลักนะครับ ล็อกอยู่นะครับเป็นตัวขับระหว่างเพลากับเฟืองนะครับ ก็หมุนเอาลิ่มออกมานะครับ นะครับเป็น เป็นสลักนะครับเป็นสลัก เหมือนกับลูกปืนหมอนนะครับ ระวังอย่าให้หายนะครับ ก็จะมีแผ่น นะครับ เป็นแผ่นเป็นลักษณะแหวน ซับนะครับอยู่ด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็เอาออกมานะครับ ทีนี้เพลาก็จะหลุดออกมาได้อย่างง่ายดายนะครับ นะครับใช้ มือดันออกมานะครับ นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ
มากินข้าวเหนียวมะม่วง
ตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะเคาะออกนะครับเราก็จะวาง นะครับ วางบ่าแล้วก็เคาะตัวนี้ตีลงไปก็จะมีแหวนตัวนี้ก็จะหลุดออกมานะครับ อันนี้เราคงไม่มีความจำเป็นต้องถอดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับอ่านี่ครับนี่ออกง่ายๆนะครับไม่ต้องเคาะเลย นะครับก็จะมีร่องบ่าอยู่อย่างนี้นะครับเวลาใส่ก็ใส่เข้าไปด้านนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ลักษณะของ เป็นไฟเบอร์ครับผมเป็นพลาสติกไฟเบอร์เบาๆนะครับ โอเคนะครับก็ถอดมาหมดแล้ว นะครับชุดนี้นะครับถอดมาก็จะเจอ นะครับเป็น ลูกปืนนะครับซึ่งเราจะต้องถอดมาเปลี่ยนนะครับ เบอร์หกสองศูนย์หนึ่ง แซด นะครับ หกสองศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวผมจะใส่ลูกปืนตัวใหม่เป็นหกสองศูนย์หนึ่ง อาร์ เอส เข้าไปนะครับเป็นซีลยางนะครับ ตัวนี้เราก็ เคาะออกมาเฉยๆครับไม่มีอะไร นะครับเดี๋ยวผม จะวางไว้บนบ่าแล้วก็เคาะนะครับ ก็เคาะเบาๆครับไม่มีอะไรไม่แน่น นี่ครับหลุดมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวต้นเหตุของเสียงดังนะครับ ซึ่งใช้งานต่อไปเรื่อยๆก็ มันก็จะแตกครับแล้วก็จะทำความเสียหายให้กับ ตัวอาจจะเป็นตัวเฟืองนะครับหรือตัวชิ้นส่วนอื่นที่มันอยู่ข้างเคียงครับ นะครับฟังเสียงนะครับ โอเคครับผมจะเปลี่ยนใส่ลูกปืน เป็นซีลยางนะครับ นะครับ หกสองศูนย์หนึ่ง อาร์ เอส นะครับเป็นซีลยางใส่ไปแทนเดี๋ยวผมไปล้างทำความสะอาดชิ้นส่วนทั้งหมดที่ผมถอดออกมาเสียก่อนนะครับและจะมาประกอบกันครับ เอาละครับ เมื่อเราล้างทำความสะอาดทุกชิ้นส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาประกอบกันนะครับ นี่ผมก็จะใส่ลูกปืนนะครับ หกสองศูนย์หนึ่งนะครับใส่เข้าไปนะครับ นะครับเมื่อใส่ลูกปืนเสร็จแล้วนะครับ ก็ นำเพลา ล็อกใบมาใส่เข้าไปที่ นะครับตัวชุดปลอก นะครับที่เป็นไฟเบอร์ตัวนี้นะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปครับ จากนั้นใส่สลักครับ ใส่ แผ่นรองเข้าไปนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ใส่เฟืองเข้าไปนะครับให้ตรงกับร่องสลักนะครับ ใส่น็อตล็อกครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับเราประกอบเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับว่า จะต้องไม่มีเสียงนะครับเหมือนตอนแรกนะครับ เห็นไหมครับเสียงเงียบนะครับ โอเคครับจากนั้นเราจะทาจาระบีนะครับแล้วก็จะประกอบเข้าที่นะครับ ก่อนประกอบนะครับ ก็อย่าลืม ใส่ ลูกปืนนะครับ เข้าไปด้วยนะครับลูกปืนเล็กนะครับประคองเฟืองนะครับ ของแกนเพลานะครับที่จะ ใส่อยู่กับ หัวกะโหลกนะครับ นะครับเมื่อลงจาระบีเรียบร้อยแล้วก็ประกอบเข้าไปเลยครับ กดลงให้สนิทสนิทก่อนนะครับแล้วค่อยใส่สกรูยึดนะครับ ครับ สกรูยึดก็อย่าลืมนะครับตัวยาวสองตัวนะครับจะอยู่ด้านในนะครับ ตัวสั้นสองตัวนะครับก็อยู่ด้านนอกนะครับ เอาละครับเมื่อเราประกอบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง หมุนดูกันนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับวิธีการ ถอดเฟือง ใบสีนะครับเปลี่ยนลูกปืนแกน นะครับเพลาจับใบนะครับที่หัวโหลกนะครับ ครับ maktec mt mt960 นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามมาเป็นกำลังใจนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ